ที่จริงๆแล้วเรามีความสามารถนะ ทั้งที่จริงๆแล้วเรารู้ว่าเราเก่งอะ แต่ด้วยการที่เราเป็นแบบนี้มันเลยขาดความมั่นใจ นั่นแหละครับมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนับจากนี้เป็นต้นไปต่างหาก นะ โอเค ต่อมา คีแพงอีกแล้วครับครูเตว้าวนะ ง่ายๆเหมือนที่ครูเตพูดถึงโซฟาด้านหลังใช่ครับ โอเค Facebook แฟนเพจมีผู้ติดตาม1ล้านคนเรียบร้อยแล้วนะยินดีด้วยนะครับยินดีล่วงหน้าเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบไหนรูปแบบไหนจงยินดีครับให้ตัวเองนะ ไม่จำเป็นต้องรอให้มีจริงครับมันก็แค่ข้างในของคุณแค่นั้นแหละที่ต้องยอมรับ ต่อให้คุณหน้าตาดีต่อให้คุณใส่โรเล็กซ์ บาเต้ต่อให้คุณมีทองนะใส่ทองมาอวดผมคุณมีรถหรูอะไรก็ตามครับ สุดท้ายแล้วมันตอบคำถามในใจคุณครับว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไร นะ เราเลยไม่จำเป็นต้องรอให้มีครับแต่เรามีได้ นะแล้วเมื่อเรามีได้จนเบื่อแล้วเราบางทีเราไม่อยากมีด้วยซ้ำ <laughs> อันนี้จากใจนะถ้าใครถึงจุดนี้แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันก็งั้นๆน่ะ มีไปนี่นะมันก็ไม่ได้ มันเหมือน มันเป็นภาระด้วยซ้ำนะโอเค ทาง YouTube บอกว่าตั้งแต่เรียนกับครูเมื่อใดได้ฟังธรรมะ กับตกผลึกได้ลึกซึ้งกว่าเมื่อก่อนเข้าใจในคำสอนโดย อัตโนมัติเฉยเลยค่ะ และน้อมนำคำสอนมาใช้ร่วมกับที่ครูเตสอนรวมถึงหลักวิทยาศาสตร์มันคือเรื่องสอดคล้องกันขอบคุณค่ะครูขอบคุณเช่นกันครับ ทำไปเรื่อยๆครับผมไม่เคยบอกว่าต้องไปทำอะไรเลยนะ แต่เราจะเจอหลักฐานด้วยตัวเราเองรู้ได้ด้วยตัวเองครับ ผมเองก็ยืนยันครับไม่ได้เก่งเรื่องนี้ ไม่เคย เก่งเรื่องนี้เลย แล้วก็ไม่เคยคิดจะสอนธรรมะ ผมจะไม่สอนเด็ดขาดครับเพราะผมไม่เก่ง จนกว่าวันที่ผมโกนหัวบวชครับนั่นแหละผมถึงจะกล้าสอนนะ แต่เราจงรับรู้ได้ด้วยตัวเองครับเพราะเราคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเราทำได้ครับคนอื่นทำแทนเราไม่ได้ นะ